อ่าครับทางเชฟเอียนครับ
เอาเชฟเอียนให้เรากิน
อันนี้อะไรคะมีดคีบ
นี่ครับมาเริ่มเรียงแล้วนะครับ
เนี่ยเอาละ
โอ้โหสวยงามมากครับเป็นเนื้อ
โหอะไรอ่ะ
สวยงามแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ lobster ที่เข้าเครื่อง sweet นะครับ
สวยมากเลย
เนื้อกุ้งที่ทำด้วยชีวิตเนี่ยนะเห็นไหมฮะว่ามันยังคงความสีเหมือนดิบอยู่แต่ว่ามันสุกแล้ว
ครับ ฮะ
จริงๆคือสุกแล้วนะครับ
นี่ครับก็กำลังเอาโฟมลงใส่เอ่อคาปูชิโน่แล้วนะครับ
นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหอันเนี้ยอันนี้ผมรับรองได้เลยว่าต้องอร่อยยอดเลย
ตอนนี้
โอ้
คุณจะคิดครับ
ไม่เหลือแล้วครับ
ครับ
ฟองนมที่เห็นนะครับเขาได้นำ lobster chino นะครับไปผสมกับนมผงนะครับแล้วก็เอามาปั่นทำให้เกิดเป็นโฟมฟองนมแบบนี้ละครับ
โอ
โอ้โห้
โอ้โห
lobster ชิโน่
ย
ชิโน่
lobster ชิโน่ทำเหมือนคาปูชิโน่ครับเป็น
ฮะ
ห้า
เหลือเวลาอีกห้านาที
อีกห้านาทีครับ
ห้านาทีเท่านั้นนะครับทันไหมเอ่ย
จะทานไหมเอ่ย
ทันไหมเอ่ย
ซอสอยู่นี่ละ
โหนี่มาแล้ว
โอ้นี่นี่นี่สวยมากเลย
นี่ไอติมไงฮะ
ไอศครีมครับ
ไอศครีมไอศครีมกุ้ง
เอา
โอ้โหสวยงามมาก
แล้วดูสีสิครับสวยงามนะเอาดอกไม้โรยโน่นโรยนี่
นี่ครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กของเรานะครับได้ทำการราด
ครับ
liquid nitrogen หรือว่าไนโตรเจนเหลวลงไปแล้วเพื่อทำให้ไอศครีมนั้นแข็งตัวนานคือ
อยู่ตัว
นั่นไ
เปลือกนอกจะแข็ง
อ่า
ง
ข้างในก็แอบนุ่มด้วยล่ะครับ
โอ
โอ้โห้
ยนี่เป็นการปกป้องผิวให้คงความเย็นอยู่นะ
ครับ แล้วจะบอกว่าทั้งจานนั้นน่ะที่เห็นอยู่กินได้หมดนะครับ
กินได้หมดใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเอ๊ะเราเห็นของเชฟเอียนเสร็จไปแล้วสี่นะครับ
นะครับตอนนี้ต้อง
ผู้ท้าชิงแล้วครับ
ก็เยอะแล้วนะครับ
ผู้ท้าชิงมีแมงปอไปเสร็จไปแล้วอันหนึ่งอมยิ้ม
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็กำลังที่กำลังจัดอยู่นั่นเอง
ใช่ฮะ
อ่าในมีซุปเป็นสามแล้วนะฮะ
นี่รู้สึกทรัฟเฟิล
โอ้โหนี่นี่ปล่อย
นะครับทรัฟเฟิ
เป็น
ของแล้ว
ลใส่ลงไปในซุปอีก
ลม
ปล่อยของแล้ว
นะครับ
เป็นลม
ปล่อยของปล่อยของปล่อยของ
ฮะ
คุณชคิดครับ
โอ้นี่
ครับ
ที่เห็นในจอของเชฟผู้ท้าชิงนะครับตอนนี้เมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเอาพาสลีย์ครีมบีบใส่แก้วเป็นชั้นที่หนึ่งไข่ต้มเป็นชั้นที่สอง
สวยนะ ฮะ
lobster ผัดเป็นชั้นที่สามใส่ Parma ham ชั้นที่สี่แล้วก็ซาลซ่าชั้นที่ห้าโรยท้ายแน่นอนผมไม่แอบถามเชฟมาเดี๋ยวก็จะใส่ไข่กุ้งด้วยล่ะคร
โอั
บ
โอ้
้ย
ห้าชั้นหกชั้น
ในเมนูที่ชื่อว่า lobster variety ครับ
มิน่าเล่าถึงกินเวลานานขนาดนี้แน่นอนต้อง
ตัวนี้ต้องอร่อย ต้อง
โอ้โหนี่อะไร
โอ้โหนี่
โอ้โ
เนี่ย
โอ้โหนี่
ห
อ๋ออมยิ้ม
อมยิ้ม lobster อมยิ้มนะครับโอ้โหจัด
เอาอมยิ้ม อมยิ้มบนขอนไม้
โอ้โหสวยงาม
นะครับเอาละครับกลับมาทางเชฟเอียน
มาแล้ว
เอา
นี่
อะไรคะ
เอา
แล้ว
เนี่ย
แล้ว
คุณจะคิดครับตอนนี้เนี่ยนะครับเชฟเอียนของเรานะครับก็กำลังจะทำการ
ครับ
smoke นะครับที่เห็นนะครับใน tube ที่เขาใส่ลงไปนะครับก็จะมีผงพะโล้แล้วก็มะพร้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้
อืม
smoking กันนะครับหรือรมควันเมนูที่ชื่อว่า
อันนี้เป็นการ
lobster จานร้อนแหละครับ
นี่ไง
โอ้เทคนิคอย่างนี้นี่
ลมควันลมควันอ่า
เทคนิคอย่างนี้นี่ชาววังเราก็ใช้นะคุณกิ้ง
ครับ
ใช้เทียนอบไงฮะ
ครับ
อ๋อเวลาทำ
นึกออกไหมฮะ
เทียนออกแล้วปิด
ขนม
ลักษณะเทียนอบและปิดฝาเหมือนกันเลย
ฝาไว้ข้ามคืน เราไม่
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเท่านั้นโอ้
อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
สวยจังเลยอ่ะโอ้
โอ้สวยงามมาก
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหจะทันไหมครับเนี่ย
จะทันไหมเนี่ย
เร่งมือนะครับมีทางเมื่อกี้เริ่มจับมือกันแล้ว
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า
นี่
เก้าแปด
แปด
แปดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้าสี่
ห้า สี่
สาม
สาม
สองหนึ่งหยุด
สอง หนึ่ง
เชฟเอียนเสร็จแล้วครับเรียบร้อย
ครับ โอ้โหสุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ โอ้โหเดี๋ยวมาเลยดีกว่า มันมากๆต้องบอกลุ้นกันมากสวยงามมากของทั้งสองทีมเลยนะครับเสร็จไหมพี่หนุ่ม ครบไหมครับ
ครบทุกอย่างครับ ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างภูมิใจไหมครับกับผลงานที่ออกมาวันนี้
ภูมิใจมากครับ
โอเคมั่นใจ
ถึงพันครับ
ถึงพันครับอ้าวมา พี่เอ็นครับ กลับมาแล้วครับพี่เอ็นของเราเทคนิคเยอะเลยวันนี้เป็นไงครับ
Happy มากครับผม happy มาก
happy นะครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราใส่
ครับผมหวังว่า
อันนี้แล้ว
เชฟหนุ่มได้แต่งงานกับภรรยาหรือยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาคอยดูกันครับผม
แต่ไม่มีออมมือแน่นอน
ไม่มีครับนี่สนามรบครับผม
สนามรบครับผมเดี๋ยวเจอกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
และอาหารของเชฟผู้ท้าชิงเชฟหนุ่มมีทั้งหมดสี่จาน จานแรก lobster ม้าห่อ เนื้อ lobster ที่สับหยาบผัดกับไส้ม้าห่อที่ข้นเหนียวจนรวมเป็นเนื้อเดียวกันตกแต่งให้สวยงามเป็นเมนูความอร่อยที่เคล้ารสได้อย่างลงตัว จานที่สอง มหัศจรรย์ lobster lobster ที่นำมารังสรรค์เป็นเมนูสองสไตล์ที่เคล้ารสด้วยเอกลักษณ์สูตรเฉพาะที่ทั้งโดดเด่นไปด้วยเนื้อกุ้งและเนื้อค็อกเทลที่สุดหอมเป็นเมนูเข้าคู่ความอร่อยที่ทำได้อย่างน่าทานซะเหลือเกิน จานที่สามเทพนิยายแห่ง lobster เนื้อ lobster ที่ปรุงแต่งเป็นเมนูสองอรรถรสที่ชูชุบเป็นอมยิ้มรสแน่นหวานกับน้ำเนื้อ lobster ที่หอมมัน เป็นเมนูคู่ดูโอที่สุดล้ำไปด้วยความอร่อยแบบเหนือคำบรรยาย จานที่สี่ กล่องวิเศษ lobster ที่เนรมิตเป็นสองเมนูสุดล้ำทั้งแบบคลุกเส้นจนเข้ารสและชิ้นเกี๊ยวทอดที่กรุบกรอบเป็นเมนูความอร่อยที่วิเศษแท้ที่สุดถึงความอร่อยจริงๆ และอาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนก็ทำออกมาได้ห้าเมนูครับ จานแรก lobster ในขวดแก้ว ชิ้น lobster สดที่ปั่นเคล้ากับไข่ขาวจนข้นเนียนทำเป็นเส้นพาสต้าราดรสกับน้ำซอสสลัดสูตรเฉพาะเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่คลุกเคล้าให้ชวนอร่อยจริงๆ จานที่สอง lobster คาปูชิโน่กับเกี๊ยวกุ้งมังกร ซุปที่เคี่ยวด้วยหลากวัตถุดิบผสมกับเนื้อกุ้งที่ผัดคลุกกับเครื่องเทศจนหอมรสทานคู่กับเกี๊ยวที่อัดแน่นด้วยชิ้น lobster เป็นเมนูชงเสิร์ฟที่เต็มรสทุกความอร่อย จานที่สาม lobster ชามร้อน ส่วนของก้าม lobster ที่ปรุงสุก เคล้ารสด้วยส่วนผสมของผักหลากชนิด ต้มด่วนจนสุกร้อนรมด้วยควันจนเคล้าหอมเป็นเมนูความอร่อยที่น่าทานซะเหลือเกิน จานที่สี่ lobster เกยตื้น lobster สดที่แกะชิ้นที่คลุกผสมน้ำซอสสูตรข้นเหนียวราดรสกับซอสสมุนไพรสูตรเข้มข้นที่ทานคู่กับมันข้าวโพดเป็นเมนูสุดแปลกตาที่ทานคู่กันได้อย่างลงตัว จานที่ห้า ขนม lobster Eton Mess เสิร์ฟกับไอศครีมไนโตรเจนเหลว ชิ้น lobster ที่เคล้ารสในเนื้อไอศครีมพร้อมชิ้นกุ้งเนื้อใส วางบนผักนานาชนิดเป็นเมนูรสหวานมันที่เคล้าความอร่อยแบบสุดบรรยาย เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ และต่อไปนี้จะเป็นการชิมเพื่อทำการตัดสินครับกรรมการของเราในวันนี้หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นักชิมอาหารชื่อดังในนามปากกาปินโตเถาเล็กคุณอนันต์โรจน์ทางสุภานิชนักเขียนเรื่องอาหาร food writer มิสเตอร์เออร์วิน เอเบอร์ฮาร์เตอร์ Executive Chef at ดุสิตธานี Bangkok คุณพุชงมาลาสารผู้จัดการแผนกจัดเลี้ยงโรงแรมโอเรียนเต็ลกรุงเทพและคุณไดอาน่าจงจินตนาการนักแสดงพิธีกร อันดับแรกเป็นเมนูคลุกเคล้าความอร่อยของเชฟผู้ท้าชิงเชฟหนุ่มครับ
เมนูคอนเซปต์วันนี้นะครับเกี่ยวกับการทำอาหารของผม เริ่มจากไปประจักษ์อาหารไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งนะครับ อันนี้เราก็เสิร์ฟแบบไทยๆเป็น lobster มาห่อแล้วจากนั้นก็แมลงปอก็เป็นไม้จิ้มนะครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าสร้างสรรค์จินตนาการได้ล้ำลึกมากนะครับ มีแมลงปอล้อลมอยู่ด้วยนะครับ รสชาติมีหลายมิติ แล้วมีความนุ่มความหนึบของตัวไส้ แล้วมีความหอมสดชื่นของตัวผลไม้นะครับ ตัวนี้ดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ถัดไปเป็นเมนูดูโอที่ล้ำรสแบบสุดอร่อยลิ้น
อันนี้เป็น lobster salsa tomato salsa นะครับ หลังจากตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มีค็อกเทลสำหรับล้างปากเพื่อที่พร้อมที่จะกินในคอร์สต่อไปนะครับ
ต้องขอชมนะครับว่าเป็นการผสมผสานที่กลมกล่อมมาก แล้วก็พอมาเจอตัวมะนาว ที่ทำเป็นซอร์เบตกินที่แรกก็สดชื่นดี แต่พอมันลงถึงกระเพาะแล้วมันร้อนวาบมันทำให้เราเนี่ยอยากกินอาหารจานต่อไปครับ
และต่อไปเป็นเมนูแพ็คคู่ที่อวบอิ่มความอร่อยแบบสุดบรรยาย
ต่อไปนะครับ เป็นคอร์สที่สามเป็นอมยิ้ม lobster ข้างล่างนั่นเป็นหินเกลือนะครับการที่ใส่หินเกลือป่นเพราะว่าเราต้องการสร้างประจุลบ
สร้างสมดุล
มีความที่ย่อยย่อยสลายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ตัวอมยิ้ม กุ้งมังกรเนี่ยนะครับ มันให้ทั้งความหอมแล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสนี่นุ่มมาก เสร็จแล้วเรามาต่อด้วยตัวซุป lobster chino เนี่ยเป็นซุปที่เบาๆแล้วหอม กินแล้วรู้สึกสดชื่น อยากกินจานที่สี่ต่อเลยครับ
จานต่อไปเป็นเมนูยกเซตที่เด็ดเคล้าความอร่อยแบบจัดเต็ม
อันนี้เป็นเซตสุดท้ายครับเป็นราเมนแล้วก็น้ำซุปสต๊อกเนี่ยเราทำจากเนื้อกุ้งมังกรนะครับแล้วก็เป็นหัวกุ้งมังกรด้วยเพื่อให้ความเข้มข้นส่วนตัวนี้ก็เป็น lobster เกี๊ยวซ่าครับนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม ครับที่เรา เพื่อที่จะทำให้มันเดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
Yes, Chef Nom, I find this very interesting combination. Uh, the lobster, good. This is a brilliant idea. This is for the Japanese gyoza, if this is what was the purpose. So you covered a little bit of Southeast Asia here. Very interesting. ขอบคุณครับ
อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียน เมนูแรกเป็นเมนูสุดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นไปด้วยรสชาติ
จานแรกนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รู้สึก ว่าเราอยู่ในทะเล ผมก็เลยอยากจะให้มีขวดนะครับมี message in the bottle ผมก็เลยเอาเนื้อ lobster มาหรือว่าเอาเนื้อกุ้งมังกรมานะครับแล้วก็มาบดนะครับจะได้ทานเนื้อสดๆเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จานนี้ส่งสารจากทะเลมาถึงผมได้ดีมากเลยครับ จดหมายอยู่ในขวด อันนี้จดหมายคือเส้น lobster นะครับ เส้นนี้ต้องบอกว่านุ่มอร่อยมากนะครับ มีไข่กุ้งเล็กๆ ระเบิดในปาก มีตัวหอยเม่นที่นุ่มนวล แล้วตัวน้ำมันเนี่ยไม่ต้องหยดน้อยนะครับ หยดเยอะอร่อยมากเลยครับ ตัวนี้ดีครับ
ขอบคุณครับผม
อันดับต่อไปเป็นเมนูชงเสิร์ฟที่อิ่มเอิบไปด้วยความอร่อย
จานที่สองนะครับผมทำเป็นเหมือนกับคาปูชิโน่เป็นเหมือนกับกาแฟของอิตาเลียนนะครับทำเกี๊ยวราวิโอลี่นะครับจากเนื้อ lobster อีกเหมือนกันนะครับแล้วหย่อนลงไปในอยู่ในถ้วยซุป
Chef Ian, this is French cooking in perfection, I would say.
Thank you.
Really nice lobster taste. The sweetness of the lobster, the ravioli is nice and soft, which I will take home. But really, really nice. ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เมนูถัดไปเป็นเมนูหอมกรุ่นที่คลุกรสได้อย่างน่าลิ้มลอง
จานต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นตำรับของฝรั่งเศส ชื่อว่าฟริกาเซ่นะครับก็คือคล้ายๆเหมือนกับสตูส่วนใหญ่แล้วใช้พวกกับไก่นะครับวันนี้ผมทำเป็น lobster นะครับ smoke ด้วยมะพร้าวนะครับ
ตัววัตถุดิบหลักกุ้งมังกรเยอะมากใหญ่มากแล้วก็อร่อยมาก แล้วยิ่งกินคู่กับตัวพวกเห็ดผักทั้งหลายมีทั้งความกรอบความกรุบความอะไรเข้ามาเนี่ยรู้สึกมันอร่อยไปทุกอณูจานนี้ดีมากเลยครับ
อันดับต่อไปเป็นเมนูความอร่อยที่เกยรสได้อย่างถึงใจ
จานนี้ก็จะเป็น lobster เกยตื้นนะครับใช้แป้งนะครับเป็นข้าวโพดเขาเรียกแป้งโพเลนต้านะครับคล้ายๆเหมือนกับมันบดนะครับปาดไปอยู่ด้านข้างจานเสร็จแล้ว lobster sous vide อยู่ที่ หกสิบห้า องศาเซลเซียส สิบห้า นาทีนะครับแล้วไม่ทำอะไรหลังจากนั้นเลยก็สุกพอดีเลย
โดยส่วนตัวแล้วผมชอบจานนี้มากนะครับ lobster สุกกำลังพอดีในอุณหภูมิที่เหมาะสมทานแล้วรู้สึกว่า จะอยู่ที่ลิ้นนานมากแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะทานต่อจนหมดเลยครับเชฟขอบคุณครับ
และจานสุดท้ายเป็นเมนูรสเข้มที่ปรุงแต่งอย่างสร้างสรรค์ละครับ
จานสุดท้ายเลยนะครับ
ครับจานนี้จานแถมครับผมจานนี้ก็เป็นไอติม lobster นะครับ
ความเย็นความหวานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรวมกันมันคือความสดชื่นแล้วก็รสชาติที่พอทานเข้าไปแล้วมัน มันสนุกมากอะค่ะแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ทั้งสนุกทั้งอร่อยทั้งแปลกใจทั้งยากลำบากในการให้คะแนน ใช้ดุลยพินิจครับ
และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟหนุ่มและเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปเชฟเอียนกับโจทย์วัตถุดิบหลักคือ Maine lobster กุ้งมังกรจากอเมริกาในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
ผู้ชนะเลิศ ในการแข่งขันวันนี้ ได้แก่ เชฟเอียน
และก็เป็นทางด้านเชฟกระทะเหล็กที่ใช้สุดยอดการรังสรรค์รสชาติวัตถุดิบและตอบโจทย์ได้ตรงใจกว่าทำให้เอาชนะไปได้ด้วยคะแนน เจ็ดสิบเอ็ดต่อหกสิบแปด ถือเป็นการรังสรรค์ที่สุดยอดที่ย้ำซึ่งชัยชนะอีกครั้งในฐานะเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปเชฟเอียน
I must say today the challenger was extremely good, extremely creative. He has made a lot of plans, spent a lot of time. Uh, it was very close. He almost got it. Uh, but of course, Chef Ian has done this many times already, so there was a little bit advantage for Chef.
เหตุผลที่ให้ชนะน่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติค่ะ เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าการจัดจานจะสวยขนาดไหน เทคนิคของคุณจะชั้นสูงขนาดไหน ท้ายที่สุดแล้วเนื้อแท้หรือว่าหัวใจสำคัญของการเสิร์ฟอาหารเนี่ยรสชาติจะต้องมาก่อน แล้วตรงนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เชฟเอียนชนะ
ในศึกล้างตาแห่งปี คืนนี้เชฟผู้เจ็บช้ำในรอยแพ้เชฟเหลียงกับเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนคมมีดของเชฟกระทะเหล็กจะต้านทานพลังแค้นของเชฟผู้ท้าชิงได้หรือไม่คู่ต่อไปห้ามพลาด